สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ มากัน วันนี้ก็เป็นสูตรที่ เท่าไหร่แล้วนะ สูตรที่7นะครับสูตรที่7แล้ว เพราะฉะนั้น ตามกันไปติดๆนะครับ อย่าให้พลาดอย่าให้ละสายตา นะครับ ปู่ย่าตายายหรือ ผู้เฒ่าผู้แก่ที่คิดหวยทุกคนนะครับ มีสูตร มีเลขเด็ดมาฝากครับสูตรนี่ไม่ให้ดีกว่าเพราะว่าบางคนบอกว่าขี้เกียจ มานั่งคิดเสียเวลาให้อาจารย์คิดให้ดีกว่าครับ เอาตามนี้ก็แล้วกันครับ อาจารย์ก็ทำสูตรอยู่ ตลอดนะครับนี่เมื่อกี้ก็ทำอยู่นะ ตรงนี้ก็เตรียมข้อมูลให้กับห้อง ใน YouTube ฟรีแล้วก็ ใน VIP อาจารย์ก็สรุปล่างไปแล้ว 99% นะ 99% ส่วนบนก็จะทยอย สรุปวันนี้นะครับทุกคน สูตรที่ 7 นี่จะมีตัวไหนบ้างก็จดไว้ก่อนนะครับอย่า เพิ่งสรุปว่างั้นเถอะ ก็ต้องดูกันต่อไป อีกนะครับ ทุกคนนะ ในตรงไหน นะครับ วันนี้ว่าจะทำให้เสร็จทั้งหมด12 สูตรนะ12 สูตรก็ จะได้ จด แล้วก็ดูเรียงๆกันนะครับ แต่ว่าทุกสูตรนี่ มันจะไม่มาหมดหรอกครับเพราะว่าถ้ามาหมดเลขมันจะเหลือ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องเลือก สูตรเดี๋ยวจะทำเลขดับเลขอะไรต่างๆมาเพิ่มแต่ทุกคนก็ ต้อง ดูกันไปตามสูตรนะครับอาจารย์จะไม่สรุปให้นะ จะสรุปให้เฉพาะ ในห้อง VIP รายเดือนรายปีนะครับ หวังว่าคงเข้าใจกันตามนี้ อาจารย์ก็จะพยายามที่จะ ให้ดูเข้าใจง่ายที่สุดแล้วก็ไม่สับสนนะครับ แต่ว่าบางครั้งอาจารย์เลือกพลาดเพราะฉะนั้นทุกคนต้อง เลือกเองด้วยนะครับ อย่า ขี้เกียจ เพราะว่าของพวกนี้มันอยู่ที่ดวงด้วยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปพบกับสูตร ที่7นะครับเป็นตัวไหนบ้างนะ ครับมาแล้วครับสูตรที่7นะ สูตรที่7นี่ มีสูตรไหนน่าสนใจบ้าง ก็ สูตรที่7ครับงวดที่1ก็เด่น9กับ5นะ เราต้องมาดูสถิติก่อนนะครับว่า มันเดินหลักไหนเยอะ จะได้นำไปใช้ ประจำหลักได้ถูกนะครับไม่ใช่ว่าจะดูแต่เลขอย่างเดียวนะครับทุกคน บางคนเอาแต่บ่นจะดูแต่เลขมันไม่ใช่ครับมันต้องดูหลักด้วย หลักว่า มันเดินมาทางหลักไหนเยอะ นี่มันเด่นทุกหลัก งวดที่1 9กับ5ออก906อันนี้ก็มาหลักร้อยเห็นไหมครับ มาหลักร้อยนะ งวดที่2 1กับ7ออก19นะ019ก็มาหลัก10งวดที่3 9กับ5ออก903มา9ไม่รู้ว่าจะทำได้อีกสักกี่วิดีโอนะครับเพราะว่า บางทีก็ ผลตอบรับคนดูน้อยแล้วไม่ค่อยนำส่งนะครับไม่ได้โทษคนดูนะครับแต่ว่า ระบบมันอาจจะไม่นำส่งเพราะอาจารย์โดนแฮ็กช่อง ไปหลายเดือนตอนนั้นนะ แล้วก็ โดน AI จับว่าทำผิดกฎก็โดนไปอีก3เดือน6เดือน แล้วมาโดนระงับอีก3เดือน รวมไปเป็นปีเลยนะมันก็เป็นการที่ เสียรังวัดไปเลย หมดกำลังใจไปบอกตรงๆครับเพราะว่ามันเหนื่อย และโดน หลายๆเรื่อง872มาหลัก17นะครับ แต่ก็ยังอยากแบ่งปันอยู่บ้างเป็นบางวัน นะครับ605มา5หลักหน่วย นี่ก็จะเดินหลัก10หน่วยเยอะนะ วันที่7 0กับ6ออก530 0มาหลักหน่วยนี่ นะใจ จินตนาการด้วยครับเวลาอาจารย์ อธิบาย นะจดเลคเชอร์ไปด้วยเหมือนกับว่าเรามาฟังบรรยาย การวิจัย นะครับ การสืบสวนสอบสวนเจาะหา นี่453ครับ3กับ9นี่ก็มา3หลักหน่วย ส่วนมากจะเดินที่10หน่วยนะ3หลักหน่วย วันที่9 6กับ2นะ กว่าจะคำนวณออกมากว่าจะตั้งกล้องถ่ายนะครับกว่าจะ action บันทึก หน้าจอ ช่วงหลังนี่ก็ถ่ายแต่ตัวเลขบางคนก็ ดูซ้ำซากจำเจนะครับดูผ่านแวบแวบแวบมันก็ ไม่ค่อยได้ซาบซึ้ง ไม่ได้เข้าถึง นะนี่2มาหลักหน่วยวันที่10 8กับ4มาร้อยหน่วยเลยนะ นี่8กับ4 4หลักร้อย8หลักหน่วย นี่ ใช้จินตนาการด้วยนึกถึงหลัก ดูหลักด้วย วันที่11 5กับ1ออก8 1 2นี่มาหลัก10วันที่12 4กับ0ออก202 202มา0หลัก10อาจารย์ไม่ก็ยอมรับตอนแรกว่าเราเป็นคนของประชาชนนะที่เราจะทำ ไปแบบ แอบทำอย่างเงี้ยแต่ปรากฏว่ามีคนต้องการดูเยอะ แล้วก็ไปดูช่อง หมอผีเข้าทรงได้ไปขูดเลขตอนนั้นมันก็ดูแล้ว มันก็ไม่ชัวร์ผมว่านะแต่คนติดตามเยอะ คนติดตามเยอะอาจจะเป็นเพราะว่า คนไทยเชื่อถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลี้ลับ แต่ของอาจารย์นี่มันคนละทางกันนะ110กับนี่มา110ของอาจารย์เป็นแนวคำนวณ สด อ้างอิงจากคำนวณสถิติย้อนหลังนะครับ ไม่เอาผีสางมาเกี่ยว9กับ5ออก951นี่มา110ด้วยนะเนี่ย นี่9กับ5ออก990 9ก็มา110วันที่16 4กับ0ออก097 0ก็มาหลักร้อย0ก็มาหลักร้อยนะ มันก็มาใกล้เคียงกันนะ ทุกหลักเลย17 5กับ1ออก757นี่5มาหลัก10 18 8กับ4ออก544อันนี้10หน่วย ขอแนะนำว่า ให้ทุกคนดู ยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาหาจุดที่จะแกะออกมานะประจำหลักตอนนี้เรา ได้ข้อมูลไปก่อนคือเอาวัตถุดิบนะ ผักคะน้าใบมะกรูดเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อปลา เนี่ยบางคนเอาไปนะบางคนเอาไปแกงส้มบางคนเอาไปผัดเผ็ด บางคนเอาไปต้มจืดแล้วแต่เนี่ยมันก็เปรียบเทียบแบบนี้ครับ บางคนอาจจะเอาไปทำ3ตัวโต๊ดนะ นี่ร้อยหน่วย อันนี้ก็ หลักร้อย นะบางคนไปต้มจืดนะ ใช่ไหมครับเปรียบเทียบ บางคนเอาไปวิ่งอย่างนี้นะ บางคนเอาไปทำหวยแพร ต้มจับฉ่ายฮ่าฮ่า2 กับ 8ครับงวดวันที่16 กุมภาพันธ์ 67นะครับสูตรที่7 2 กับ 8 2 กับ 8นี่อยู่ในเกณฑ์มั่งไหม ก็เริ่มมาหลักร้อยนะ เพราะฉะนั้น วันนี้มันจะต่อหลักร้อยหรือเปล่า จดไว้ดูก่อนครับอย่าเพิ่งต่อสจ นะ อย่าเพิ่งตัดสินใจ ดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับ แล้วก็ อาจารย์ก็ จะนำกัน อยู่ ทั้งวันนะวันนี้ก็ให้ครบ12สูตรแล้วก็จะมีเพิ่มเติมมาอีกแล้วจะเป็น แนวไหนก็ว่ากันอีกทีนะครับ จะเป็นแนวไหน แนวเลขดับประจำหลัก มีคนขอซื้อเลขดับ หลักสิบหลักหน่วยล่างมาครับอาจารย์ยังไม่ได้ตอบเลยครับ ยังไม่ได้ตอบไปเลย หลายเดือนแล้วมั้งเนี่ย 2-3 เดือนแล้ว อาจารย์ก็ คิดว่า สมัคร VIP ดีกว่านะครับเพราะว่า มันจะเป็นการที่ต่อเนื่องได้นะ ถ้าซื้อสูตรไปเองบางที มันเสี่ยงเกินไปครับถ้าสูตรมันหลุด หลายๆครั้งหรือว่าแล้วแต่นะใครอยากจะคิดเองใครอยากจะมีสูตรไว้ครอบครองอยู่ที่ดวงนะครับบางทีมันจะเดิน ไปอีกนานนะ โอเคนะครับทุกคนอย่าลืมกดติดตาม นะครับกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับทุกคนนะ วันนี้เราก็มาคุยกัน เห็นหน้าเห็นตา เห็นจมูก เห็นแว่นเห็นอะไรนี่นะ เพื่อว่าอนาคตจะได้มาเจอวิดีโอนี้ความแก่มันมาเยี่ยมแล้วก็หน้าตาเราก็เปลี่ยนไป อยู่คู่กับ YouTube นะครับทุกคนก็คอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอครับวิดีโอจะอยู่ต่อไปเราก็มาอ่านกัน นะครับ เราจะมีสูตรที่8 9 10 11 12เราจะเป็นตัวไหนเป็น ตัวพระเอกที่จะออกเดี๋ยวเราก็มาเจาะกันต่อไปนะครับเพราะฉะนั้น กดติดตามไปเลยนะครับอย่ารีรอเลย นอกจากจะสมัคร สมาชิกกันแหละถึงจะเสียเงินนะครับ แต่ถ้ากดติดตามเฉยๆดูข้อมูลไปอย่างนี้ก็ไม่เสียเงินหรอกครับ อาจารย์ก็ไม่ได้ใจดำไม่ได้จะเอาอย่างเดียวอาจารย์ แบ่งปันแล้วก็เป็นห่วงถึงไม่ได้ โพสอะไรซีซัวมากนักครับกลัวทุกข์ใจนะถ้ามันไม่มานะครับ กลัวจะโดนกินกันหรือกลัวซื้อลอตเตอรี่แล้วไม่ถูก นะครับ ทุกคน ทีนี้ก็ โอเคครับเดี๋ยวอัพขึ้นไปมีสูตรอื่นรออยู่อีกนะครับ ทุกคนก็ รออยู่ใช่ไหมครับ จะสมัครก็ได้นะครับเป็นการเสียค่าครู โอเคครับ แบบนี้2 กับ 8นะครับถูกใจหรือเปล่าจะมาหรือไม่ก็ไม่รู้นะ เราก็ว่ากันไป โอเคครับ ชมวิดีโอแล้วก็ แชร์ได้ก็ดีครับสวัสดีครับ